อธิกรณ์ โดยสมัยนั้นแล พวกภิกษุวิวาทกับพวกภิกษุณีบ้าง พวกภิกษุณีวิวาทกับภิกษุบ้าง ฝ่ายพระชนะเข้าแทรกแซงพวกภิกษุณี แล้ววิวาทกับพวกภิกษุ ให้ถือฝ่ายภิกษุณี บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย ละถึง ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพนทะนาว่า ไฉนพระชนะจึงได้เข้าแทรกแซงพวกภิกษุณี แล้ววิวาทกับพวกภิกษุ ให้ถือฝ่ายภิกษุณีเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ได้ยินว่าภิกษุชนะเข้าแทรกแซงพวกภิกษุณี แล้ววิวาทกับพวกภิกษุ ให้ถือฝ่ายภิกษุณีจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียน ละถึง ครั้นแล้วทรงทำธรรมีกถา รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อธิกรณ์สี่นี้ คือวิวาทาธิกรณ์ อนุวาทาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์ กิจจาธิกรณ์ อธิกรณ์สี่อย่าง หนึ่ง วิวาทาธิกรณ์ ในอธิกรณ์สี่อย่างนั้น วิวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ ย่อมวิวาทกันว่า หนึ่ง นี้เป็นธรรม นี้ไม่เป็นธรรม สอง นี้เป็นวินัย นี้ไม่เป็นวินัย สาม นี่พระตถาคตตรัสภาษิตไว้ นี่พระตถาคตเจ้าไม่ได้ตรัสภาษิตไว้ สี่ นี่พระตถาคตเจ้าทรงประพฤติมา นี่พระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงประพฤติมา ห้า นี่พระตถาคตเจ้าทรงบัญญัติไว้ นี่พระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ หก นี้เป็นอาบัติ นี้ไม่เป็นอาบัติ เจ็ด นี้เป็นอาบัติเบา นี้เป็นอาบัติหนัก แปด นี้เป็นอาบัติมีส่วนเหลือ นี้เป็นอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ เก้า นี้เป็นอาบัติชั่วหยาบ นี้เป็นอาบัติไม่ชั่วหยาบ ความบาดหมาง ความทะเลาะ ความแก่งแย่ง ความทุ่มเถียง ความกล่าวต่างกัน ความกล่าวประการอื่น การพูดเพื่อความกลัดกลุ้มใจ ความหมายมั่นในเรื่องนั้นอันใด นี้เรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ สอง อนุวาทาธิกรณ์ ในอธิกรณ์สี่อย่างนั้น อนุวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ ย่อมโจทภิกษุด้วยศีลวิบัติ อาจาระวิบัติ ทิฏฐิวิบัติ หรืออาชีววิบัติ การโจท การกล่าวหา การฟ้องร้อง การประท้วง ความเป็นผู้คล้อยตาม การทำความอุตสาหะโจท การตามเพิ่มกำลังให้ ในเรื่องนั้นอันใด นี้เรียกว่า อนุวาทาธิกรณ์ สาม อาปัตตาธิกรณ์ ในอธิกรณ์สี่อย่างนั้น อาปัตตาธิกรณ์เป็นไฉน อาบัติทั้งห้ากอง ซึ่งอาปัตตาธิกรณ์ อาบัติทั้งเจ็ดกอง ชื่ออาปัตตาธิกรณ์ นี้เรียกว่า อาปัตตาธิกรณ์ สี่ กิจจาธิกรณ์ ในอธิกรณ์สี่อย่างนั้น กิจจาธิกรณ์เป็นไฉน ความเป็นหน้าที่ ความเป็นกรณีแห่งสงฆ์อันใด คืออัปปโลกนธรรม ยติกรรม ยติทุติยกรรม ยติจตุตกรรม นี้เรียกว่า กิจจาธิกรณ์ อธิกรณ์สี่อย่างจบ มูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ อะไรเป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ รากแห่งการเถียงกันหกอย่าง เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ รากแห่งอกุศลทั้งสาม เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ รากแห่งกุศลทั้งสาม เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ รากแห่งการเถียงกันหกอย่าง เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มักโกรธ เป็นผู้ถือโกรธ ภิกษุที่มักโกรธ ถือโกรธนั้น ย่อมไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์อยู่ ย่อมไม่ทำให้บริบูรณ์ แม้ในสิกขา ภิกษุที่ไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์ แม้ในสิกขาก็ไม่ทำให้บริบูรณ์นั้น ย่อมยังวิวาทให้เกิด ในสงฆ์ การวิวาทย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนอันมาก เพื่อไม่เป็นสุขแก่ชนมาก เพื่อความพินาศแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์แห่งเทพยดาและมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอเล็งเห็นรากแห่งการถกเถียงเห็นป่านนี้ ทั้งภายในและภายนอกได้ พวกเธอในบริษัทนั้น พึงพยายามละรากแห่งการเถียงกันอันลามกนั้นละเสีย ถ้าพวกเธอไม่เล็งเห็นรากแห่งการถกเถียงกันเห็นป่านนี้ ทั้งภายในและภายนอก พวกเธอในบริษัทนั้นพึงปฏิบัติเพื่อความยืดยาวไป แห่งรากแห่งการถกเถียงกันอันลามกนั่นแหละ ความละรากแห่งการเถียงกันอันลามกนั้นย่อมมีด้วยอย่างนี้ ความยืดเยื้อแห่งรากแห่งการเถียงกันอันลามกนั้นย่อมมีต่อไปด้วยอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ลบหลู่ ตีเสมอท่าน ละถึง ภิกษุเป็นผู้มีปกติอิจฉา ตระหนี่ ละถึง ภิกษุเป็นผู้อวดดี เจ้ามายา ละถึง ภิกษุเป็นผู้มีความปรารถนาลามก มีความเห็นผิด ละถึง ภิกษุเป็นผู้ถือแห่งความเห็นของตน ถืออย่างแน่นแฟ้น ปลดได้ยาก ภิกษุผู้ถือความเห็นของตน ถืออย่างแน่นแฟ้น ปลดได้ยากนั้น ย่อมไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์อยู่ ย่อมไม่ทำให้บริบูรณ์ แม้ในสิกขา ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์อยู่ แม้ในสิกขาก็ไม่ทำให้บริบูรณ์นั้น ย่อมยังวิวาทให้เกิดในสงฆ์ การวิวาทย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อไม่เป็นสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความพินาศแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์แก่เทพยดาและมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอเล็งเห็นรากแห่งการเถียงกันเห็นป่านนี้ ทั้งภายในและภายนอกได้ พวกเธอในบริษัทนั้นพึงพยายามละรากแห่งการเถียงกันอันลามกนั้นแหละเสีย ถ้าพวกเธอไม่เล็งเห็นรากแห่งการถกเถียงกันเห็นป่านนี้ ทั้งภายในและภายนอก พวกเธอในบริษัทนั้น พึงปฏิบัติเพื่อความยืดเยื้อ แห่งรากแห่งการถกเถียงกันอันลามกนั่นแหละ ความละรากแห่งการเถียงกันอันลามกนั้น ย่อมมีด้วยอย่างนี้ ความยืดเยื้อแห่งรากแห่งการถกเถียงกันอันลามกนั้น ย่อมมีต่อไปด้วยอย่างนี้ รากแห่งการวิวาทหกอย่างนี้ เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ อกุศลมูลสาม รากแห่งอกุศลสาม เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ มีจิตโลภวิวาทกัน มีจิตโกรธวิวาทกัน มีจิตหลงวิวาทกันว่า หนึ่ง นี้เป็นธรรม นี้ไม่เป็นธรรม สอง นี้เป็นวินัย นี้ไม่เป็นวินัย สาม นี่พระตถาคตเจ้าตรัสภาสิทธิ์ไว้ นี้พระตถาคตเจ้าไม่ได้ตรัสภาสิทธิ์ไว้ สี่ นี่พระตถาคตเจ้าทรงประพฤติมา นี่พระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงประพฤติมา ห้า นี้พระตถาคตเจ้าทรงบัญญัติไว้ นี้พระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ หก นี้เป็นอาบัติ นี้ไม่เป็นอาบัติ เจ็ด นี้เป็นอาบัติเบา นี้เป็นอาบัติหนัก แปด นี้เป็นอาบัติมีส่วนเหลือ นี้เป็นอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ เก้า นี้เป็นอาบัติชั่วหยาบ นี้เป็นอาบัติไม่ชั่วหยาบ รากแห่งอกุศลสามอย่างนี้เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ กุศลมูลสาม รากแห่งกุศลสามเป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ มีจิตไม่โลภวิวาทกัน มีจิตไม่โกรธวิวาทกัน มีจิตไม่หลงวิวาทกันว่า หนึ่ง นี้เป็นธรรม นี้ไม่เป็นธรรม ละถึง เก้า นี้อาบัติชั่วหยาบ นี้เป็นอาบัติไม่ชั่วหยาบ รากแห่งกุศลสามอย่างนี้เป็นมูลแห่งวิวาทาธิกรณ์ มูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ อะไรเป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ รากแห่งการโจทย์หกอย่างเป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ รากแห่งอกุศลทั้งสามเป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ รากแห่งกุศลทั้งสามเป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ แม้กายก็เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ แม้วาจาก็เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ รากแห่งการโจทย์หกอย่างเป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มักโกรธถือโกรธ ภิกษุที่มักโกรธถือโกรธนั้น ย่อมไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดาในพระธรรมในพระสงฆ์อยู่ ย่อมไม่ทำให้บริบูรณ์ แม้ในสิกขา ภิกษุที่ไม่เคารพยำเกรงในพระศาสดาในพระธรรมในพระสงฆ์อยู่ แม้ในสิกขาก็ไม่ทำให้บริบูรณ์นั้น ย่อมยังการโจทย์กันให้เกิดในสงฆ์ การโจทย์ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก ไม่เป็นเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความพินาศแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์แก่เทพดาและมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเธอเล็งเห็นรากแห่งการโจทย์กันเห็นปานนี้ ทั้งภายในและภายนอกได้ ถ้าพวกเธอในบริษัทนั้นพึงพยายามละรากแห่งการโจทย์กันอันลามกนั่นแหละเสีย ถ้าพวกเธอไม่เล็งเห็นรากแห่งการโจทย์กันเห็นปานนี้ ทั้งภายในและภายนอก พวกเธอในบริษัทนั้นพึงปฏิบัติเพื่อความยืดเยื้อแห่งรากแห่งการโจทย์กันอันลามกนั่นแหละ ความละรากแห่งการโจทย์กันอันลามกนั้นย่อมมีด้วยอย่างนี้ การยืดเยื้อแห่งรากแห่งการโจทกันอันลามกนั้นย่อมมีต่อไปด้วยอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ลบหลู่ตีเสมอท่าน ภิกษุเป็นผู้มีปกติอิจฉาตระหนี่ ละถึง ภิกษุเป็นผู้อวดดี เจ้ามายา ละถึง ภิกษุเป็นผู้มีความปรารถนาลามก มีความเห็นผิด ละถึง ภิกษุเป็นผู้ถือแต่ความเห็นของตน ถืออย่างแน่นแฟ้น ปลดได้ยาก ภิกษุที่ถือแต่ความเห็นของตน ถืออย่างแน่นแฟ้น ปลดได้ยากนั้น ย่อมไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ย่อมไม่ทำให้บริบูรณ์แม้ในสิกขา ภิกษุที่ไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์อยู่ แม้ในสิกขา ก็ไม่ทำให้บริบูรณ์นั้น ย่อมยังการโจทกันให้เกิดในสงฆ์ การเกิดกันย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อไม่เป็นสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความพินาศแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์แก่เทพยดาและมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอเล็งเห็นรากแห่งการโจทกันเห็นปานนี้ ทั้งภายในและภายนอกได้ พวกเธอในบริษัทนั้น พึงพยายามละรากแห่งการโจทกันอันลามกนั่นแหละเสีย ถ้าพวกเธอไม่เล็งเห็นรากแห่งการโจทกันเห็นปานนี้ ทั้งภายในและภายนอก พวกเธอในบริษัทนั้น พึงปฏิบัติเพื่อความยืดเยื้อแห่งรากแห่งการโจทกันอันลามกนั่นแหละ ความละรากแห่งการโจทกันอันลามกนั้น ย่อมมีด้วยอย่างนี้ ความยืดเยื้อแห่งรากแห่งการโจทกันอันลามกนั้น ย่อมมีต่อไปด้วยอย่างนี้ รากแห่งการโจทกันหกอย่างนี้ เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ อกุศลมูลสาม อกุศลมูลสามอย่าง เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ ย่อมมีจิตโลภโจท ย่อมมีจิตโกรธโจท ย่อมมีจิตหลงโจทภิกษุ ด้วยศีลวิบัติ อาจารวิบัติ ทิฏฐิวิบัติ หรืออาชีววิบัติ อกุศลมูลสามอย่างนี้ เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ กุศลมูลสาม กุศลมูลสามอย่าง เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ ย่อมมีจิตไม่โลภโจท ย่อมมีจิตไม่โกรธโจท ย่อมมีจิตไม่หลงโจทภิกษุด้วยศีลวิบัติ ทิฏฐิวิบัติ หรืออาชีววิบัติ กุศลมูลสามอย่างนี้ เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ กาย อนึ่ง กายเป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีผิวพรรณน่ารังเกียจ ไม่น่าดู มีรูปร่างเล็ก มีอาพาธมาก เป็นคนบอด ง่อย กระจอก หรืออัมพาต ภิกษุทั้งหลายย่อมโจทภิกษุนั้น ด้วยกายใด กายนี้เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์ วาจา อนึ่ง วาจาเป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์เป็นไฉน ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เป็นคนพูดไม่ดี พูดไม่ชัด พูดระราน ภิกษุทั้งหลายย่อมโจทภิกษุนั้นด้วยวาจาใด วาจานี้เป็นมูลแห่งอนุวาทาธิกรณ์